สวัสดีครับผม ผมต้าก๊อตนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม PES นะครับผม มาลง rank กันนะครับผม นะครับ ทีมผมโดยรวมก็แบบนี้ครับ สี่สองหนึ่งสาม นะครับผม ของเตลิมนะครับ เอาโยนครับลงมาครับ โยนครับ ฟิตนะครับ อันนี้ผมอัดแล้วมาพากย์ทีหลังนะครับผม ถ้าติดติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ครับทีมก็จะประมาณนี้เลยครับ เจอ สี่สามหนึ่งสอง นะครับ โอ้นานจัด นานจัง แมนยูเจอแมนยูนะ เราเป็นคนเคลียร์ก่อนนะผม เราเป็นเจ้าบ้านนะผม แบบอลอนโซ่ครับผม แลมพาร์ดนะครับ มาที่ฟิโก้ครับผม แลมพาร์ด ตามไปแรดฟอร์ดนะครับผม ครับ โรนัลโดนะครับ โคตรสวยนะครับลูกนี้ ผมชอบมากเลย นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม หนึ่งเม็ดแล้วครับผม หนึ่งศูนย์ครับผม ฝั่งเขามีลูมินิเก้ด้วยนะครับ ไปครับฟิโก้ครับผม มาที่คาฟู <coughs> ขออภัยนะครับ เราได้ทุ่มนะครับ ครับผมคืนหลังมาหาแม็กควายก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนสกัดไปนะครับผม ติดบล็อกคาร์ลอสนะครับผม ครับโรนัลโดครับผม ไม่ได้นะครับผม ได้ไหม อยู่ที่แคมเบลครับผมยังได้อยู่นะครับอลอนโซ่ครับ โยนครับครับผมอลอนโซ่อีกครั้งนะครับ ไปที่โยนครับ ไม่ถึงนะครับ ติดแบ็คแฮมนะครับผม แม็กควายมาที่อลอนโซ่นะครับผม ลำพาดมาฟิโก้นะครับผม คืนที่อลอนโซ่ครับผม โยนยาวไปที่โรนัลโดครับผมแรดฟอร์ด ไม่ได้นะครับ เกือบโดนนะครับผม ลำพาดครับ โยนครับนะครับผม ไปที่คาร์ลอสนะครับ ส่งมาที่โรนัลโดครับผม ตบกลับมาโยนครับ เปี้ยงไป โอ้โห ไม่เข้านะครับผม ได้ลูกเตะมุมนะครับ อลอนโซ่เปิดเข้าไปนะครับ โรนัลโด โอ้โห ตีลังกาเฉยเลยครับ ฝั่งเขาได้ทุ่มนะครับผมบอลอยู่ที่ไบอันรอบสันนะครับ ไบอันรอบสันส่งมาที่แรดฟอร์ดนะครับผม งัดกลับไปที่เออร์วินนะโอ้โหติดนะครับ เมสซี่ครับ นักควายแย่งได้นะครับผม โยนครับไป โรนัลโด น่าจะเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยสองศูนย์นะครับผม โรนัลโดครับผมลุ้นลุ้นแฮตทริกฮีโร่นะครับอย่างนี้ ยี่สิบแปดนาทีสองศูนย์นะครับ แม็กควาย แคมเบลนะครับ โยนครับ ไหลไปที่คาร์ลอสนะครับผม มาที่โรนัลโดตบเข้าไปให้แรดฟอร์ดนะครับ ไม่ได้นะครับผม ว่าไงโอ้โหเอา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  เออเฉยเลยนะครับ บอลอยู่ที่เวียร่านะครับผมมาให้เมสซี่นะครับ แบ็คแฮมไปที่ใครก็ไม่รู้นะครับ โรนัลโดโอ้โหติดแบ็คแฮมนะครับ บวกกันเลยครับผมจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับผมอยู่อลอนโซ่ครับผม แรดฟอร์ดนะครับผมจังหวะนี้ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับสามศูนย์นะครับผม สามศูนย์ครับจากมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผม รับสันส่งมาแรดฟอร์ดนะครับน่าจะโดนนะผมว่า ยังได้อยู่ครับแลมพาร์ด เรียบร้อยครับติดแบ็คแฮม ได้อยู่ครับผม ยังได้อยู่นะครับเป็นบอลของเราอยู่นะ โรนัลโด ไม่ได้นะผมจะลุ้นแฮตทริกฮีโร่สักหน่อย เมสซี่ครับผม ติดแม็กควายนะครับผม เรียบร้อยโรมินิเก้ครับผม นิ่มๆนะครับโรมินิเก้ ก่อนจบครึ่งแรกผมว่าน่าจะสกอร์เนี่ยสามหนึ่งนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับหมดแล้ว เนี่ยอย่าโดนนะอย่าโดนนะ ครับผมรอดแล้วครับ ฟิโก้ ติดเออร์วินนะครับผม เรียบร้อยครับผมหมดครึ่งเวลาแรกนะครับผม เรามีโอกาสยิงห้าครั้งนะครับผมเข้ากรอบสามนะครับเป็นประตูสามเลยนะครับ เปลี่ยนแบ็คแฮมลงมานะครับผมแทนโยนคัพหน่อย ส่งกินวูดแทนหลุยส์ฟิโก้อีกตัวนึงนะครับ ผมเขาได้เคลียร์ครับผมข้างหลัง ฮาแลนด์แรดฟอร์ดเล่นกันสองคนนะครับผม ติดแคมเบลครับผมกลับไปที่คานะผมย้อนมาแบ็คแฮมแล้วครับอลอนโซ แลมพาร์ด ไหลมาให้โรนัลโดโอ้โหติดนะครับ เนย์มาร์ว่าไงครับ ฮาแลนด์โอ้โหยังรอดอยู่นะครับ แบ็คแฮมไป ลัมพาร์ดครับโอ้โหติดเวล่านะครับผม ตอนนี้บอลอยู่ที่ล็อบสันนะครับ แรดฟอร์ดยานะสวยครับแม็กควาย คาร์ลอสมาให้แบ็คแฮมครับ เข้าตรงกลางที่แลมพาร์ด โรนัลโด ไปที่แรดฟอร์ดนะครับผม กินวูดแทงมาโรนัลโดเอ้ยแบ็คแฮม ผมไม่ถึงนะ ได้ไหมครับจังหวะนี้ ส่งเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม สี่หนึ่ง นะครับ จากมาคาแรดฟอร์ดนะครับผม คนละสองเมตรกับพี่โดนะครับตอนนี้ ลุ้นแฮตทริกกันทั้งคู่เลยนะครับ ฮาแลนด์ ยังรอดอยู่นะครับผม บอลอยู่ที่แบ็คแฮมนะครับ ไปที่โรนัลโดโอ้โหติดแบ็คแฮมเหมือนกันนะครับผม เขาไหลมาให้ฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ว่าไงครับ แรดฟอร์ดจักรยานอากาศนะครับผม ไม่เข้านะครับผมข้ามคานไปไกลเหมือนกันนะนะ โอลิเวอร์คานไปที่แม็กควายนะครับผม คาฟูนะครับ กลับมาที่แลมพาร์ดนะครับผมตบไปให้กินวูดนะครับ น้องไม้เขียวนะครับ ไหลให้โรนัลโดโอ้โหติดนะครับ ล้ำไหมเนี่ยล้ำนะครับผม ล้ำหน้าไปครับลูกนี้ หกสิบห้านาทีแล้วนะครับผมยังนำอยู่ สามหนึ่ง นะครับ ใน สี่หนึ่ง นะครับขออภัยครับ ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนตัวนะครับ ผมก็ว่าจะเปลี่ยนนะเอาอินซากี้ลงมาดีกว่า เอาดีไหมหรือตอเรสดิอินซากี้แล้วกันนะครับ อินซากี้ ผมว่าเป็น super sub ที่ดีที่สุดเลยนะผมว่า ได้เลย หาช่องดีจัดอะ ติดโรนัลโดครับผม ลองยิงไกลดีกว่า ไปย่างไปโอ้โหยังเซฟได้นะผมจาโนบัก เรายังได้ทุ่มอยู่นะครับผม ไปที่ลำพานผมปั่นเลยครับ โอ้โหข้ามคานไปไกลเลยนะ โอ้ ลองปั่นดูครับเท้าซ้ายของลำพาดนะครับเมื่อกี้ วีล่านะครับไปที่ล็อบสันนะครับ บอลอยู่ที่เนมานะครับโอ้โหติดคาฟูแล้วนะครับผม แคมเบลไป อลอนโซ่ไปที่แม็กควายนะครับผม ไปที่กรีนบูดนะครับผม ติดนะครับยังได้อยู่ครับผมเรายังบุกอย่างต่อเนื่องนะครับอลอนโซ่ แบ็คแฮม เรียบร้อยไหมครับอินซากิ ชนเสา โอ้โหจบเลยนะครับ โรนัลโดครับผม เนม่าไปครับฮาแลนด์นะครับผม ตกกลับมาที่แบ็คแฮมนะครับ เอ็มบัปเป้นะครับ บอลอยู่ที่แม็กควายครับผมกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ค่อยๆเคาะไปนะครับผมจังหวะนี้ แบ็คแฮม ติดแคมเบลครับ แบ็คแฮมอีกครั้งหนึ่งนะครับโรนัลโด ไปที่อินซากี้ครับผมตบกลับให้กินวูดติดเออร์วินนะครับผมยังได้อยู่ครับผมยังบุกต่อนะครับ คาฟูโอ้โหติดนะครับติดเอ็มบัปเป้ เข้าไหลมาให้เอ็มบัปเป้แล้วครับ จังหวะนี้ยังไงยังไงโอ้โหน่าจะไม่รอดนะครับ ฮาแลนด์ สี่สองนะครับ สี่สองแล้ว นะครับเรายังนำอยู่แปดสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมน่าจะใสๆนะครับเกมนี้ ไปที่อินซากิ ติดนะครับ แปดสิบเก้าแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์ไม่ไปต่อล้ำไหม ไม่ล้ำนะเรียบร้อย เนมเอ้าเนม่ายิงหลุดกรอบไปเองนะครับผมลูกนี้ โหจดจ่อเลยนะครับผม หลุดกรอบออกไปเองนะครับเนม่า ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ ทดสามนาทีนะครับผมโอลิเวอร์คานไปแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมจบที่ สี่ประตูต่อสองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ